สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะนั่งรถเมล์สายหนึ่งนะครับ ไปเยาวราชครับเพื่อนๆจะพาไป ดูสร้อยหินครับ หินมงคลต่างๆ แล้วก็อะไหล่พวกอะไหล่ เป็นทองไมคอนนะครับ เพื่อนๆตามผมมาเลยครับ ไปเยาวราช จะพาไปซื้อร้านหินครับ เคยลงไว้ให้ดูแล้วครับ เห็นเพื่อนๆสนใจวันนี้เลยพามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูดีๆนะครับ เส้นทางการไปนะครับ นี่ครับผมมาถึงแล้วเยาวราชครับ ผมจะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ หลังจากลงรถสายหนึ่งแล้วครับนู้นครับ เยาวราชซอย6นะครับเพื่อนๆซอย6เนี่ยเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวผมข้ามไปฝั่งโน้นก่อนนะครับ นี่ครับข้ามมาแล้วครับ ผมจะเข้าไปในซอยนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีโอกาสเดินทางมาเองนะครับ ก็มากันได้นะครับ นี่ครับเข้ามาเลยในซอยนี้ครับ ในซอยที่ซอยนี้คนจีนเข้ามาขายของเยอะครับนี่ครับ เป็นพี่น้องชาวจีนเชื้อสาย ไทยเชื้อสายจีนนะครับ พูดผิด <laughs> ไทยเชื้อสายจีนนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกกระเพาะปลาอะไรอย่างเงี้ยหรอครับ ซอยนี้จะเป็นแบบ ขายออก เหมือนคนจีนเป็นตลาดคนจีนนะครับ เพื่อนๆก็เดินเข้าไปเลยครับ เดินเข้าไปเกือบสุดซอยนะครับสำหรับคนที่จะมาซื้อหินมงคลต่างๆนะครับ เพื่อนๆก็หาไม่ยากครับ นี่เดินตรงมาแล้วครับใกล้แล้ว อยู่จนเกือบสุดซอยนะครับ ก็ซอยนี้ก็จะทะลุออกไปถนนเจริญกรุงนะครับ นี่เข้าไปเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็เลี้ยวตรงนี้ครับ เลี้ยวเข้าไปเลยนี่ครับ นี่จำหน่ายหินมงคลทุกชนิดเลยครับในซอยนี้ เยอะแยะมากมายเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆ มีทุกอย่างหินมงคล เพื่อนๆสนใจนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้นะครับสำหรับร้านเจ๊น้ำสร้อยหินนะครับจำหน่ายสร้อยหิน เครื่องประดับหิน มุก แล้วก็คริสตัลกำไลหยกนะครับกำไลอื่นๆนะครับ แล้วก็เม็ดทองเม็ดเงินอะไรพวกนี้เป็นอะไหล่ทองไมคอนทุกชนิดเลยครับเพื่อนๆ ก็โทรมาสอบถามได้ เจ๊เขาก็จะส่งให้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เดินทางมาไม่ได้นะครับ นี่ครับมีหลากหลายเลยครับเพื่อนๆ นี่อีกเบอร์หนึ่งนะครับ นี่คือเบอร์ของร้านเจ๊น้ำนะครับเพื่อนๆ เจ๊น้ำสร้อยหิน แล้วก็อะไหล่ทำสร้อยข้อมือทุกชนิดเลยครับ นี่เพื่อนๆจะเอาไปร้อยเองหรือว่าเอาแบบร้อยสำเร็จรูปก็ ได้นะครับผม ถ้าช่วงนี้มันเป็น โรคระบาดนะครับ ไม่มีโอกาสเดินทางมาได้ก็โทรได้เลยครับ โทรสั่งได้เลย โทรคุยก่อนก็ได้ครับ ตกลงราคากันเรื่องนี้แล้วครับ เรื่องหินนะครับ นี่ครับสวยงามเลยครับเพื่อนๆ เป็นหินมงคลมีทุกชนิดนะครับ ทุกอย่าง สำหรับใครที่ไม่เคยขายพวกหินเหล่านี้ก็โทรมาปรึกษาได้นะครับสำหรับใครไม่เคยขายหินมงคล ก็โทรมาปรึกษากับทางร้านได้เขาก็จะแนะนำหินต่างๆนะครับ ชื่อหิน นี่ครับเพื่อนๆซอยนี้ทั้งซอยก็จะจำหน่ายหินแล้วก็ ของมงคลนั่นแหละครับ ของมงคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปีเสียและว่า รูป เหมือนใน งานมงคลทุกอย่างหินมงคลทุกอย่างครับ นี่ร้านที่ ยังไม่เปิดก็มีครับเพื่อนๆ บางร้านก็เปิดนะครับ ก็สถานการณ์โควิดนะครับ ปกติคนก็จะเดินเยอะกว่านี้ วันนี้ก็ไม่เปิดหลายร้านอยู่ครับนี่ครับ เนี่ยเพื่อนๆซอยนี้ทั้งซอยเลยครับ เพื่อนๆมีหมดทุกซอยครับ มีทั้งซอยเลยครับสำหรับหินมงคล สร้อยแหวนที่ว่าเกี่ยวกับ ความเป็นสิริมงคลจะอยู่ ซอยนี้ล้วนๆนะครับเพื่อนๆเข้ามาได้เลยครับใครมีโอกาสเดินทางมาเองก็มาเลือกด้วยตัวเองจะดีที่สุดนะครับ เพราะเราจะได้ถูกใจครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่หินต่างๆ ดูกันเลยมีทุกอย่างทุกชนิด สำหรับเพื่อนๆที่อยากมาเลือกนี่ครับ นี่ก็เดินออกมาก็ทะลุออกมาซอยนี้ได้ ก็มากันได้เลยนะครับ เพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยาก ได้หินมงคลไปถักเป็นจี้เป็นสร้อยเป็นข้อมือต่างๆ ก็ มีทุกอย่างครับ ผมว่ามีทุก หินทุกอย่างเลยครับ ที่ว่าเป็น แนวมงคล นี่ครับ เป็นหยกเป็น หิน ทุกอย่างทุกชนิดมากันได้เลยครับ โทรมาสอบถามได้ครับ